เจ็ดเรื่องจริงเกี่ยวกับคุณคมสันลีที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ เจ็ด จุดเริ่มต้นจากดอยวาวี คุณคมสันเติบโตที่หมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงราย ในครอบครัวไทยเชื้อสายจีน พ่อเป็นนักธุรกิจ ส่วนแม่เป็นครูสอนภาษาจีนทำให้เขาได้รับทั้งแนวคิดธุรกิจ และความใฝ่รู้มาตั้งแต่เด็ก อันดับที่ หก นักธุรกิจตั้งแต่สมัยเรียน ตอนเรียนมหาวิทยาลัย คุณคมสันเริ่มนำเข้าสินค้าจากจีนมาขายให้นักศึกษาแลกเปลี่ยน และยังทำงานพาร์ทไทม์ทั้งในบริษัทจีนและเป็นครูสอนภาษาจีน อันดับที่ ห้า ซี อี โอ บริษัทก่อสร้างอายุน้อย หลังเรียนจบก็ได้เป็น ซี อี โอ ของบริษัทก่อสร้างในเชียงใหม่ ตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ต้องบริหารงานใหญ่ทั้งที่อายุน้อยมาก อันดับที่ สี่ ล้มเหลวจากโรงเรียนสอนภาษา คุณคมสันเคยเปิดโรงเรียนสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติที่เชียงใหม่ แต่ต้องปิดตัวลงในเวลาไม่ถึงปี เพราะเจอปัญหาครูขาดนักเรียนไม่มาเรียน อันดับที่ สาม โกยกำไรจากธุรกิจอสังหา หลังจากล้มเหลว เขาผันตัวไปเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ในเชียงใหม่ แค่ปีเดียวก็มีกำไรมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และนี่คือเงินทุนก้อนแรกของเขา อันดับที่ สอง ประสบการณ์ธุรกิจโลจิสติกข้ามชาติ คุณคมสันร่วมก่อตั้ง โฟร์ ที Express บริษัทโลจิสติกที่ขนส่งสินค้าทั่วโลกเข้าเมืองจีน สร้างผลกำไรให้หุ้นส่วนเดือนละหลายสิบล้านบาท และอันดับที่ หนึ่ง ทุ่มสุดตัวกับ Flat Express ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาทุ่มเงินทั้งหมด ขายบ้าน ขายรถเพื่อก่อตั้ง Flat Express บริษัทขนส่งที่พลิกตลาดไทย ด้วยค่าบริการที่ถูกและระบบทันสมัย และนี่คือ